สวัสดีค่ะ ใครเคยกินยอดมะม่วงหิมพานต์กันบ้างคะ บ้านปลาเรียกว่าม่วงชูเลส ส่วนทางระนองเขาจะเรียกว่า กายูกายู ส่วน ทางใต้ ไปพัทลุงไปหาดใหญ่เขาก็จะเรียกว่า ยอดหัวกรอก ค่ะมันสรรพคุณนะคะ ช่วยชะลอความแก่แล้วก็ต้านมะเร็งนะคะ ลองกินกันดูค่ะ แล้วก็ปาแนะนำผักอีกอย่างนะคะ เป็นผักบ้านๆคือผักชีฝรั่งนะคะ ใบอ่อนของมันเรานิยมเอามารับประทานเป็นกับแกล้ม แล้วก็กินกับน้ำพริกลาบก้อย แล้วก็เอามาทำยำต่างๆตำต่างๆนะคะ มันมีสรรพคุณนะคะ ช่วยในการชะลอการเสื่อมของเซลล์ บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง แล้วก็ยังช่วยป้องกันมะเร็ง นะคะ ช่วย แก้อาการหวัด ท้องอืดท้องเฟ้อ ทำให้เลือดของเราไหลเวียนเร็วขึ้น แล้วก็ยังเพิ่มรสชาติให้อาหาร แล้วก็ยังดับกลิ่นคาวได้อีกด้วยนะคะ ลองลองกินกันดูนะคะ ผักมีประโยชน์ค่ะ